ขอเลขก็ไม่ให้พี่จะเอาตังค์ไปทำกิฟจริง ๆ พี่สัญญาจะไปปั๊มลูกช่วงไม่มีคอน อยู่บ้านถ้าเหงาไลฟ์ทำกับข้าวบ้างนะคนนี้ พี่เอื้องขอขอบคุณมากพี่เอื้องนี่มาขอเลขอยู่ดีๆมาบอกขอเลขหน่อยพี่จะเอาเงินไปทำกิฟ <laughs> โอ้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาไลฟ์สดให้พี่เอื้องดูนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย ช่วงไม่มีคอนก็ปั๊มให้เต็มที่เลยนะพี่สู้ๆครับ ไป อยากรู้ว่าถ้าเป็นเพื่อนได้อยู่กับพี่ปาย24แล้ว ถ้าเป็นแฟนจะได้อยู่กับพี่ปายตลอดชีวิตไหม เป็นเพื่อนได้อยู่24ถ้าเป็นแฟนก็ได้อยู่ตลอดอะไร ถ้าเป็นแฟนก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตครับ สวัสดีพี่ปายเราคือ FC ใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย คุณไม่ใช่ FC ใหม่คุณเป็น FC เก่าที่อยู่มานานๆแล้ว3คน